สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Pn42:กะจะวงษ์ นักศึกษาฝึกประสบการณ์ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขกาญจนาภิเษก วันนี้นะคะ ดิฉันก็จะมาให้ความรู้ท่านผู้ฟังนะคะ ในเรื่องยาหอมกับวัยทำงาน ในปัจจุบันนะคะ การทำงานต้องการประสิทธิภาพในระยะอันสั้นนะคะ ได้แก่ความเครียดนะคะ วัฒนธรรม การดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงนะคะ เช่นอาหารการกินที่เร่งรีบ จากอาหารไทยนะคะ เปลี่ยนไปกินอาหารที่มีไขมันสูง ซึ่งเป็นวัฒนธรรมของคนเมืองหนาว กินผักน้อยหรือบางรายกินผักมาก นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นที่เกี่ยวข้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีที่ก้าวไกล มีผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของความเป็นอยู่ของวัยรุ่นและวัยทำงานเป็นอย่างมาก เช่น โทรศัพท์มือถือ อินเทอร์เน็ต ที่สามารถเข้าถึงได้ตลอดเวลา ทำให้พฤติกรรมการนอนเปลี่ยนแปลงไป หรือนอนผิดเวลานะคะ วันและตื่นตอนกลางคืน บางคนอาจกินอาหารมื้อดึก ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เนื่องจากตามทฤษฎีการแพทย์แผนตะวันออกนะคะ บอกว่านาฬิกาชีวิตของมนุษย์ต้องสัมพันธ์กับสิ่งแวดล้อมภายนอก ความร้อน ความชุ่มชื้น ความเย็นจากภายนอกในแต่ละช่วงเวลามีอิทธิพลต่อการทำงานของร่างกาย การปรับเปลี่ยนเวลาที่มีผลต่อสุขภาพอย่างยิ่ง ทำให้สุขภาพของกลุ่มวัยรุ่นวัยทำงานในปัจจุบัน ต้องเผชิญปัญหาเกี่ยวกับโรคที่จะตามมา หลายคนมีอาการขาดสมดุลร่างกายเช่น เป็นหวัดบ่อย ไม่หลับ อ่อนเพลีย เครียด อารมณ์สับสนวุ่นวาย ทำงานไม่ได้ทั้งที่อยากทำ อ่านหนังสือไม่ได้ ขาดสมาธิในการจัดการปัญหาเป็นต้น อาการเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นในระยะเริ่มแรก อาจรู้สึกว่าเป็นเรื่องปกติ ไม่ถึงขั้นต้องใช้ยารักษา แต่หากทิ้งไว้ไม่สามารถปรับพฤติกรรม หรือแก้ไขต้นเหตุเหล่านี้โดยวิธีใดวิธีหนึ่ง ก็จะทำให้เป็นโรคได้ในที่สุด เมื่อเราพูดถึงยาหอมนะคะ คงไม่มีคนไทยคนไหนไม่รู้จัก ส่วนใหญ่แม้รู้จักก็จริงแต่เพียงรู้จักแค่ชื่อ สำหรับคนที่รู้จักก็เข้าใจเพียงแต่ว่ายาหอมเป็นยาคนแก่ใช้แก้ลมวิงเวียนเท่านั้น หอมในคัมภีร์แพทย์แผนไทยนะคะ มีมากกว่า 300 ตำรับ ใช้ในโรคต่างๆมากมาย และในการรักษาโรคของแผนไทยสมัยโบราณนะคะ ก็จะมียาหอมพกติดตัว ไว้เป็นยาสำหรับรักษาโรคยามฉุกเฉิน แล้วค่อยจ่ายยาต้มตามภายหลัง ถือได้ว่าเป็นยาหอมสำคัญนะคะก็จะเป็นยาหอมเทพจิตใช้แก้ลมบำรุงหัวใจ โดยผสมน้ำดอกไม้เทศ 2นะคะ ก็จะเป็นยาหอมทิพโอสถแก้ลมวิงเวียน แก้ลมบาดทะจิต ใช้น้ำดอกมะลิเป็นน้ำกระสายยา 3นะคะ ยาหอมอินทจักรแก้คลื่นเหียนอาเจียน โดยใช้น้ำลูกผักชีหรือเทียนดำต้ม หรือน้ำสุกนะคะ แก้ลมจุกเสียดใช้น้ำขิงต้ม ยาหอมนวโกฏแก้ลมคลื่นเหียนอาเจียน ใช้ลูกผักชีเทียนดำต้ม แก้ลมปลายไข้ใช้ก้านสะเดา ลูกกระดอม และบอระเพ็ดต้มเอาน้ำถ้าน้ำกระสายยาไม่มีให้ใช้น้ำสุกแทนค่ะ ต่อมานะคะ เรามารู้จักกับน้ำกระสายยากับยาหอม ในการเลือกใช้ยาหอมให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ควรเลือกชนิดของยาหอมให้ถูกกับโรค ใกล้เคียงกับน้ำหนักตัว หากไม่สามารถซื้อหรือเก็บยาหอมหลายชนิดไว้บ้านนะคะ ก็สามารถเลือกยาหอมและใช้ร่วมกับน้ำกระสายยาได้ดังนี้ค่ะ แก้ลมวิงเวียนนะคะ ยาหอมทุกชนิดนะคะ สามารถใช้ได้โดยใช้น้ำดอกไม้หรือน้ำสุกค่ะ แก้ลมบาดทะจิตนะคะ ที่มีอาการหงุดหงิดกระวนกระวาย ยาหอมอินทจักรละลายน้ำดอกมะลิ แก้คลื่นเหียนอาเจียน ใช้ยาหอมอินทจักรหรือว่ายาหอมนวโกฐนะคะ ละลายน้ำผักชีเทียนดำต้มหรือว่าน้ำต้มสุก แก้ลมจุกเสียดนะคะ ใช้ยาหอมได้ทุกชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นยาหอมนวโกฐอินทจักร เทพจิตร เป็นต้นนะคะ โดยจะต้มคู่กับน้ำขิงต้ม แก้ลมปลายไข้ใช้ยาหอมนวโกฐละลายน้ำต้ม ก้านสะเดา ลูกกระดอม และบอระเพ็ดหรือละลายน้ำสุก แก้อาการท้องเสียนะคะ เราจะใช้น้ำต้มใบทับทิม ยาหอมแล้วคะ เรามาฟังข้อแนะนำสำหรับการใช้ยาหอมนะคะ ในการใช้ยาหอมให้ได้ผลนะคะ แม้จะเป็นชนิดเม็ดก็ควรนำมาละลายน้ำกระสายยาหรือว่าน้ำอุ่น ก่อนรับประทานและรับประทานขณะกำลังอุ่นนะคะ เหมือนกับวิธีการเติมเพราะการออกฤทธิ์ของน้ำมันหอมระเหยนะคะ ที่มีในยาหอมนะคะ จะช่วยให้ยาออกฤทธิ์ได้เร็วขึ้น และออกฤทธิ์ผ่านประสาทรับกลิ่นและการดูดซึมผ่านกระเพาะอาหารค่ะ ค่ะ ข้อควรระวังสำหรับการใช้ยาหอมนะคะ ยาหอมนะคะไม่สามารถใช้รักษาอาการโดยตรงนะคะ แต่เป็นยาปรับสมดุลธาตุ โดยเริ่มจากธาตุลมนะคะ เพื่อไปกระตุ้นการทำงานของน้ำและไฟ ทำให้มีการไหลเวียนสะดวก เผาผลาญตามปกติค่ะ ดังนั้นนะคะ การใช้ยาหอมนะคะ จะไม่ให้ได้ผลแบบดีแบบปุ๊บปั๊บ หรือว่าเหมือนยาเคมีสังเคราะห์นะคะ แต่จะทำให้สมดุลที่เบี่ยงเบน หรือว่าเอนไป ค่อยๆปรับให้มาสุขภาพเดิม ขณะที่ใช้นะคะ ควรใช้ตามคำแนะนำของแพทย์นะคะ ไม่ควรกินเกินขนาดนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการอ่อนเพลียใจสั่นนะคะ ในการใช้ยาหอมนะคะ ควรระวังในคนที่มีประวัติแพ้เกสรดอกไม้ ผู้ป่วยที่มาการใช้ยาต้านการจับตัวของเลือดนะคะ เช่นแอสไพรินนะคะ ต้องหลีกเลี่ยงการใช้ยา ติดต่อกันนานเป็นเวลา 1 เดือน เพราะจะเสริมฤทธิ์ทำให้เลือดหยุดไหลยาก กรณีที่ใช้ยาหอมติดต่อกันนาน 1 เดือนนะคะ หากต้องการรับการผ่าตัดนะคะ จะต้องแจ้งแพทย์เพื่อหยุดการใช้ยา เป็นไงบ้างคะ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนะคะ จะเห็นได้ว่ายาหอมไม่ใช่ยาคนแก่ มียาหอมเพียงตำรับเดียวในบ้านก็เสริมสุขภาพให้ทั้งครอบครัวได้ การใช้ยาหอมปรับสมดุล เป็นการป้องกันโรค ลดการใช้ยา รักษาสุขภาพให้เป็นปกติ อย่างไรก็ตามนะคะ การเลือกใช้ยาหอมนะคะ ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ควรเลือกใช้ชนิดของยาหอมและน้ำกระสายยาให้ถูกกับอาการ ขนาดที่ใช้ใกล้เคียงกับน้ำหนักตัว และหากไม่สามารถซื้อหรือว่าเก็บยาหอมหลายชนิดไว้ในตู้ยาประจำบ้านได้ค่ะ